สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องปองไปสุภูสุคน เอฟ ซี สร้างเหล็กเนาะมื้อนี้ช่างเล็กสิพา เอฟ ซี พาลูกค้าสุภูสุคนครับมาเบิ่งหุ้มเบาะหนังสเปคโชว์รูมใน Honda feed เนาะ ลูกค้าเลือกเป็นสเปคโชว์รูมก็คือลอกของเดิมออกแล้วเย็บหนังใส่ใหม่เลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าหลังจากที่ติดตั้งแล้วงามส่ำใดเนาะอ่ะไปเบิ่งกันครับสำหรับผู้ที่สนใจก็แวะเข้ามาหาช่างเล็กได้เด้อครับอยู่ห้างบิ๊กซีรามอินทราครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ เรียบร้อยนะครับส่งงานสำหรับ Honda feed นะครับผมท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับก็แวะเข้ามาได้นะครับทางร้านมีให้เลือกทั้งแบบสวมทับแล้วก็แบบลอกของเดิมออกนะครับลูกค้า Hondafeed นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือก เป็นสีเบจเหมือนเดิมเพราะว่าเดิมๆแล้วก็เป็นสีครีมเนาะเนี่ยอันนี้เป็นเบาะผ้าเดิมนะครับซึ่งเป็นแถวที่สามลูกค้าไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าใจจริงแล้วอยากจะถอดออกด้วยซ้ำเพราะว่าไม่มีใครนั่งนะก็มาทำแค่สองแถวนะครับ Hondafeed นะครับแผงข้างประตูนะครับทีมงานช่างเล็กจะทำให้ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าเดิมๆเนี่ยมันเป็นผ้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็นี่ครับ สวยงามนะครับพักมือเราก็ทำให้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าที่มาทำเบาะกับทางช่างเล็กนะ รถไม่ต้องเอามาจอดเอามาวันทำอย่างเดียวเข้ามาเลือกสีก่อนมาเลือกลายก่อนแล้วรอประมาณ สองสาม วันครับเอารถมาให้ทีมงานช่างเล็ก นะครับติดตั้งให้เย็บให้นะครับ นะฮะสามชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยไม่ต้องรอนานนะครับส่วนแถวที่สองนะครับจะมีพักมืออย่างที่ช่างเล็กบอกนะครับเขาจะมีพักมืออยู่สองอันนะครับซ้ายขวานะครับอ่ะนี่ นะครับซ้ายขวานะครับ ก็เราก็ทำให้นะฮะตัวนี้เป็นสเปคโชว์รูมนะครับความหนาของหนังก็จะแตกต่างกับสเปคโรงงานนะครับความหนาจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกัน สวยไหมครับ นะฮะ อ่ะเรามาดู นะครับสามชั่วโมงลูกค้ารับรถกลับบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องรอนานนะครับ นะครับสามชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับสีหนังเรามีให้เลือกหลายสีแล้วแต่ว่าท่านใดชอบแบบไหนลวดลายนะครับมักลายใดอยากได้แบบใดกะลองเอาลายเขามาคุยกันเอาแบบเขามาคุยกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะเพื่อทางโรงงานเราเฮ็ดให้ได้นะครับผมหรือว่าจะเอาแบบตามสเปคของทางโรงงานเราเลยก็ได้แล้วแต่นะครับผมมีให้เลือกนะครับหัวหมอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบบลอกของเดิมออกแล้วเย็บหนังใส่เด้อพี่น้องเด้อ นะลอกของเดิมออกแล้วเย็บหนังใส่เดี๋ยวเราไปดูงานสวมทับนะครับถ้าเป็นสวมทับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสวมทับนะครับ อ่าเห็นไหมเนี่ยข้อแตกต่างเห็นไหมครับตรงกลางมันจะไม่เข้าร่องเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบสวมเข้ากับเบาะเดิมนะฮะมันจะไม่เข้าร่องถ้าเป็นแบบสวมทับคันนี้ปาเจโร่สปอร์ตนะครับ นะฮะ เป็นแบบสวมทับ นะครับแต่ถ้าเป็นงานลอกเย็บมันก็จะเนียนสวยกิ๊บจังสี่ละพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ก็แวะเข้ามาครับผมช่างเล็กพร้อมบริการสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อศูนย์ หก สอง หก หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปดนะครับหน้าร้านอยู่ห้างบิ๊กซีรามอินทราถนนรามอินทรานะครับหน้าร้านอยู่ห้างบิ๊กซีรามอินทราถนนรามอินทรา นะครับ หรือจะ จอดรถไว้หน้าห้างนะแล้วก็หรือว่าใต้ถุนอาคารก็ได้แล้วก็เดินเข้าไปหาช่างเล็กนะครับอยู่ชั้นหนึ่งนะตรงข้ามร้านกางเกงยีนแม็กนะครับอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ตรงข้ามร้านกางเกงยีนแม็กนะครับนอกจากเบาะหนังแล้วทีมงานของช่างเล็กก็จะมีกล้องติดรถยนต์นะครับมีเจ็ดสิบไมล์มีดีพายนะครับมีไอโรสนะครับมีซินไดการ์ดนะครับ ถ้าเป็นกล้องติดรถยนต์นะครับแล้วก็จะมีพรมปูพื้นด้วยนะครับพรมปูพื้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากได้เป็นแบบไหนก็มาคุยกันได้สำหรับตัวพรมปูพื้นนะครับทางเรามีให้เลือกหมดเลยนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นงานสวมทับนะครับผม ข้อแตกต่าง นะ เนี่ยคือของลูกค้าเป็นหนังแท้นะครับลูกค้าเขาก็ไม่อยากจะลอกออกแล้วสภาพหนังเนี่ยยังดีอยู่เลยแต่ว่ามาทำสวมทับเพราะว่าต้องการป้องกันหนังไม่ให้มันแตกนะครับ คือป้องกันหนังไม่ให้มันมันเสียหายอะนะครับ นะก็มาทำสวมทับกับทางช่างเล็กไว้นะครับก็โอเคนะครับถือว่างานก็สวยนะสวมถึงเป็นสวมทับก็บ่ได้ขี้เล่เด้พี่น้องเพราะว่าเฮ็ดตรงรุ่นให้เลยเนาะจังใดก็แวะเข้ามาเด้อครับผมหน้าร้านอยู่ห้างบิ๊กซีรามอินทราครับขอบคุณหลายๆครับผม